สงกรานต์ปีนี้นะครับ ปีใหม่ไทยก็อยากจะให้ทุกคนยังต้องรักษาระยะห่างดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีมากๆนะครับ ผมพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าหน้ากากอนามัยไปทุกที่ที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกหรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ผมก็ควรระมัดระวังแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับ
ค่ะสำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะ มุกก็ขอให้ทุกๆคนไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ก็ขอให้ทุกคนปรับเปลี่ยนการเที่ยวของตัวเองเป็นกลับบ้านไปเจอครอบครัว ไปเจอพ่อแม่ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็เที่ยวง่ายๆ สบายๆ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยเมาไม่ขับนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ